เพื่อให้ได้ประโยชน์เต็มที่นะครับอยากให้ไปเริ่มจาก เกม1นะครับ ถามว่าถ้าอยากให้ประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองเนี่ย จะต้องทำยังไง ผมตอบง่ายๆเลยนะครับ ก็พัฒนาคนไทยให้ ดียิ่งขึ้นแล้วถ้าอยากให้คนไทยพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต้องทำยังไงครับคำตอบก็คือ ส่งเสริมให้คนไทยเอาจริงเอาจังครับรัก มีความชอบที่จะงอกสิ่งดีๆออกมาด้วยตัวเอง เกมที่2มีอยู่7ข้อนะครับข้อที่1ครับ อยากให้ไปลองตอบดูว่าชีวิตคืออะไรคำว่าชีวิตเนี่ย มันคืออะไรกันแน่นะ จดเลยครับแล้วก็ตอบได้เลยครับ ข้อที่2ครับ อยากให้ไป ลองตอบตัวเองว่า ฉันตัวฉันเนี่ยคืออะไรตัวเราเองเนี่ยคืออะไรมันคืออะไรกันแน่ ลองตอบออกมาเองได้เลยครับ อันนี้คำตอบทั้งหมดนะครับอยากให้ไปลองค้นคว้าก็ได้ คุยกันก็ได้ครับถามกันก็ได้นะครับว่ามันคืออะไรกันแน่แล้วก็ ตาย ทำไมต้องมีตายด้วยทำไมให้เราเกิดมา เราเป็นเด็กเราเป็นหนุ่มสาว เราแก่แล้วเราก็ตายไปทำไมต้องให้มีโรคติดต่อทำไมคนเราจะต้องมีสงครามมีการแย่งชิงกันในระดับต่างๆด้วยนะครับ ทำไมนะครับต่อไปครับข้อ4ครับ พูดถึงคำว่าโลก จักรวาลวิทยาศาสตร์และความเชื่อเนี่ย ทั้งหมดคืออะไร มันคืออะไรมีสสารมีพลังงานมีนักวิทยาศาสตร์บอกว่าพอไปค้นคว้าจริงๆแล้วเนี่ย ไอตัวสสารที่เราส่องกล้องเห็นเนี่ย ท้ายสุดแล้วมันคือการเกาะเกี่ยวการประกอบกันของพลังงานแค่นั้นเอง แล้วพลังงานชีวิตคืออะไร ความเชื่อทำไมจะต้อง ศาสนาจะต้องแตกต่างกันอย่างมากด้วย มันคืออะไร แล้วคำถามข้อที่5แล้วชีวิตของฉันนะ มันคืออะไร เอาทั้งหมดเอาคำตอบทั้งหมดมาตอบรวมกันครับ มันไม่ง่ายครับ มันไม่ง่ายตัวผมเอง ยังมั่นใจไหมผมมั่นใจในคำตอบของผม แต่มันก็ยังไม่สุด นะครับมันไม่สุดเห็นไหมครับต่อไปก็คือข้อที่6ครับแล้วทางเลือกของฉันน่ะซึ่งเป็นทางเลือกจริงๆของฉันคืออะไรนะครับแล้วก็ข้อ7ครับ นึกถึงโลกใบนี้ครับที่มันเกิดขึ้น ที่นักวิทยาศาสตร์บอกว่าแรกทีเดียวไม่มีแบบคนนะ มีสัตว์อื่นๆมีถึงขั้นโลกใบนี้เนี่ยมีห้วงเวลาที่ไดโนเสาร์หลายสายพันธุ์สูญพันธุ์ จนกระทั่งเกิดสัตว์กินซาก จากนั้นเนี่ยเริ่มพัฒนาจากครึ่งคนครึ่งลิงมาเป็นคนจากคนซึ่งอาศัยอยู่ในป่าอยู่ในถ้ำ กลายมาเป็นรู้จักการเพาะปลูก นะครับ มารู้จักการใช้ภาษาพูดภาษาเขียนมาเป็นยุค ยุคสงคราม ยุคชนเผ่า ยุคอุตสาหกรรม ยุคเหล็กนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้กลายเป็นยุคที่มีโลกเสมือน มีอะไรที่เรียกว่าไร้พรมแดน มีปัญญาประดิษฐ์ มันคือการเปลี่ยนยุค นึกถึงอาชีพใหม่ๆที่เราเริ่มต้นขึ้นมาได้ ผมยอมรับตามตรงนะครับว่าที่ทำวิดีโอนี้เนี่ยเพื่อเริ่มอาชีพใหม่ อาชีพที่ว่าลองจริงให้ถึงดี ก็คือคนที่ลองจริงมาแล้วเนี่ยเอาคำตอบดีๆมาแลกกัน แล้วเรามาร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆเพื่อที่เราจะได้เป็นญาติกัน จะได้เป็นมิตรกัน จะได้เป็นคู่รัก ซึ่งแบบรักกันยิ่งขึ้น จริงใจซึ้งใจ คือเราอุ่นใจอ่ะที่ได้อยู่ร่วมกับพวกเรานะครับแล้วเข้าถึงอะไรดีๆหลายๆอย่าง อะไรประมาณนั้นครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ แต่อย่าถือว่าเป็นเฉลยแล้วกันนะครับ แต่อยากให้พวกเราเนี่ยไปตอบคำถามทั้ง 7 ข้อนี้ด้วยตนเองนะครับ ก็ยืนยันนะครับว่าผมก็จะให้วิดีโอที่ 1 ที่ 2 นี่แหละนะครับ ในการที่ผมจะกดส่งต่อไปในกลุ่มไลน์ต่างๆนะครับ ที่จะขอร้องให้พวกเราเนี่ยบอกต่อนะครับ เริ่มเห็นภาพแล้วไม่ใช่ไหมครับว่าจะทำให้ประเทศไทยหรือแม้แต่โลกทั้งใบเนี่ยดีขึ้นได้ยังไง อ๋อ ก็เริ่มจากการพัฒนาคน แล้วจะพัฒนาคนได้ยังไง ก็ส่งเสริมอำนวยความสะดวก ให้คนเนี่ยสามารถงอกสิ่งดีๆ ด้วยตนเองนะครับ พุ่งเป้าไว้ที่ตรงนั้นครับ มันเหมือนกับคนที่ผมรู้จักคนหนึ่งอ่ะเขาต้องไปทำงานที่ประเทศสิงคโปร์ แล้วเขามาบอกว่าเขาก็แปลกใจนะ ซึ่งเวลาที่เด็กๆเรียนที่บางประเทศอ่ะ แล้วเด็กรู้สึกว่าร้องไห้ไม่อยากไปโรงเรียนอ่ะ หนูไม่อยากไปโรงเรียน หนูไม่อยากไปโรงเรียน แต่ลูกของเขาเป็นเด็กอนุบาลไปกับพี่ซึ่งอยู่น่าจะมัธยมแล้วนะครับ ระดับมัธยมแล้วอ่ะก็คือไปโรงเรียนเดียวกันอ่ะ ต้องเป็นโรงเรียนนานาชาตินะครับ อยู่สิงคโปร์อ่ะ แล้วเขาบอกว่าในวันหยุดอ่ะ ลูกเขางอแงร้องไห้ร้องขอให้พี่เนี่ยพาไปโรงเรียนให้ได้ ทั้งที่เป็นวันหยุด คือเขาอยากไปโรงเรียนมาก ตรงนี้มันมีจุดสำคัญอะไรบ้างครับ ลองคิดดูนะครับ แต่ผมกำลังจะบอกว่า อยากให้โลกใบนี้น่ารัก น่าอยู่ดี ก็ส่งเสริมให้คนเนี่ยงอกสิ่งดีๆออกมาด้วยตนเอง ซึ่งมันก็จะเป็นการเริ่มต้นเกมแบบนี้แหละนะครับอยากให้เล่นเกมนะครับ อยากให้เล่นไปเรื่อย เกมอื่นๆผมก็อาจจะได้ไม่เก่งหรอกนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยหน้าจอนี้คืออะไรก็ไปเริ่มดูจากเกมที่1นะครับ จะเข้าใจ แล้วก็ที่ผมเอามาเป็นเกมทั้งหมดก็อยู่ใน2เล่มนี้นะครับ จนถึงเกมที่25 จะอยู่ใน2เล่มนี้นะครับ ก็จะลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับ จะมีการอ่านบ้าง ก็ไม่ว่ากันเนาะโอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ